คือถ้าเราอยากมีความสุขแบบไหนคือเราก็อยากให้เขาได้รับความสุขเหมือนกันเช่นนั้น
โอ้โหน่ารักกันทุกคน น้องแล้วก็ทุกท่านในงานด้วยค่ะปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ
สวัสดีทุกคนที่นี่นะคะแล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่อันนี้ก็เป็นครั้งที่เก้าแล้วซึ่งบริษัทของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบที่เราต่อสังคมนะคะโดยเฉพาะยิ่งกับเป็นเยาวชนน้องๆเนี่ยเพราะเรามองว่าอนาคตน้องๆเนี่ยคืออนาคตของชาตินะคะขอให้น้องๆแล้วก็คณะอาจารย์เนี่ยสนุกแล้วก็ enjoy กับกิจกรรมที่เราได้จัดให้ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้านะคะทุกครั้งเราก็พยายามจะไปให้ถึงชุมชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ของคลังเราคือถ้าเราอยากมีความสุขแบบไหนคือเราก็อยากให้เขาได้รับความสุขเหมือนกันเช่นนั้น
แบบนี้อ่า ชอบไหมคะ
เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเหมือนเราอยู่บ้านเราก็ต้องการที่จะมีเพื่อนบ้านที่ดีเวลาเราทำธุรกิจอะไรในพื้นที่ละแวกนั้นเราก็อยากจะได้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเป็นมิตรกับเราและเช่นเดียวกันเราก็อยากจะเป็นมิตรกับเขาสร้างสัมพันธ์อันดีเพื่อที่จะอยู่กันไปอย่างครอบครัวมากกว่า ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มาทำธุรกิจเพียงแต่มองว่าเป็นผลประโยชน์ของบริษัทเรามองถึงเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมโดยเฉพาะเด็กๆเขาเป็นรากฐานสำคัญเป็นอนาคตของชาติพอเราเห็นเขามีความสุขมันก็เหมือนกับคุ้มค่าคือเพราะเราก็ตั้งใจที่อยากจะให้เอาความสุขมาแบ่งปันจริงๆ แปลงปลูกเห็ดเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกเขาเองแล้วก็สามารถนำผลที่ได้จากตรงนี้มาใช้หรือนำไปขายแล้วก็ต่อยอดซึ่งก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่เด็กเขาสามารถเอากลับนำไปใช้ได้ที่บ้าน เอ๋ยมองว่าอย่างอย่างมาครั้งนี้เราพอเราเห็นเขายิ้มเขาเต้น เราเองก็ไม่ได้เห็นซีนนี้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นเดียวกันกับน้องๆเขาก็คงไม่ได้ออกมาเต้นหรือแต่งหน้าแต่งตัวอะไรแบบนี้บ่อยๆ เช่นกัน ซึ่งเราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันพอมาเห็นวันนี้น้องๆเต้น <laughs> น้องๆยิ้มบางทีมันก็ดูขำ <laughs> แต่ว่ามันก็มันก็เป็นอีกอีกลุคนึงอีก feel นึงที่พวกเรานั่งอยู่ออฟฟิศเราก็อาจจะไม่ได้เห็นในชีวิตประจำวัน เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการมอบสิ่งดีๆ เพื่อให้เขาเป็นเยาวชนและบุคลากรที่ดีในอนาคต
เวิลด์แก๊ส เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม